จิตตังทันตังสุขัง สุขาวหาติ จิตที่ได้รับการฝึกฝนดีแล้ว ย่อมนำสุขมาให้ อ้าวก็ขอเจริญพร แก่บรรดา ญาติโยม ทุกคนทุกท่าน ลูกๆหลานๆ ในค่ำของคืนวันนี้ เวลา 20:10 น.ได้มา พบกัน คุณโยมนิตยาคุณโยมกัญจนา หลวงพี่เอ็ม กราบนมัสการ สาธุค่ะพระอาจารย์คุณโยมนิตยา เอาเสียงได้ยินดีไหม เสียงอาจจะเบา นะ จะไม่ค่อย ดังเท่าไหร่ เมื่อตะกี้ก็ไป เทศมหาชาติเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวถวายเป็นพระราชกุศล ให้แก่พระองค์ท่าน และให้ญาติโยมได้มีโอกาสได้ฟังธรรมมหาชาติเล็กๆน้อยๆนะ ตอนนี้ก็มาใช้เวลาตรงนี้ ได้มาพบปะพูดคุยกัน ก่อนหลับก่อนนอน หลังจากนั้นก็คุณโยมพี่โอ๊ตคุณโยมชัยวัฒน์ พุทธมาราคุณโยมปรียณัฐ และก็คุณโยมสมคิดเจริญพร ก็ช่วยกันเผยแผ่ธรรมนะกดไลค์กดแชร์ ถึงเพื่อนพี่น้อง ทุกวันนี้ไม่มีอะไรละ ที่มันจะดีล้ำเลิศประเสริฐ ไปกับการที่เรามีศีลมีธรรมประจำจิตประจำใจ มนุษย์เราเนี่ยไม่ถึง100 ปี ก็คงจะต้องตายจากกันไป จะเป็นคนดีคนชั่วคนเก่งหรือไม่เก่ง คนร่ำคนรวยคนยากคนจนท้ายที่สุดแล้วเนี่ยทุกคนก็นะคุณโยม ยายนมแมวโยมมาลีเรือนชัย น้องชมพู่ โมทนาบุญด้วย อย่างมากสุดก็ 100ก็น้อยคน 90 80 พอได้ 70 พอไหว ลูกณัฐวุฒิอยู่มงคลนะ ชีวิตก็เท่านี้แหละญาติโยม แต่ว่า ในยามที่เรามีชีวิตอยู่ เราจะทำตัวทำตนกันอย่างไร ถึงจะให้เรานั้นมีความสุขนะคุณโยมสายหยุดเปรมวิชัยจากอยุธยาใช่ไหม กราบสาธุสาธุเสียงดังฟังชัดเจนเจ้าค่ะคุณโยมมาลีเรือนชัย ลูกธานินวัชรพุทธซอย16 <coughs> อ้าวฉะนั้นเราก็ มีชีวิตอยู่ที่เรียกว่าทำอย่างไรให้มันเป็นทุกข์น้อยที่สุด ไอ้ที่จะไม่ทุกข์เลยนั้นก็คงจะ ไม่มี ทุกข์ทางกายทุกข์ทางใจมันก็มีอยู่บ้างแต่อย่าให้ทุกข์มาก <laughs> คุณโยมลุงยันป้าเมาส่งประดิษฐ์จากประจวบคีรีขันธ์นะ ลูกธานินเจริญพร ญาติโยม ฉะนั้น เมื่อเรามีชีวิตอยู่เนี่ย เราก็จงทำจิตทำใจของเรา ให้มัน สบายกว่าที่เป็นอยู่ <laughs> จะทำใจของเราอย่างไรคุณโยมอะไรเนี่ย กนกนิดใช่ไหมคุณโยม กันกนิดอ๋อ คุณโยมกันกนิด อันนี้ก็ธนพล ธนพลโยมทิพวรรณระวีแสง สาธุ คุณโยมสิริพร <coughs> เข้ามาทักทายกัน เอาวันนี้ขอฝากนะ มีพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะหลวงปู่หลวงตาท่านบอกว่า <laughs> ให้ทำจิตทำใจของเรา รักษาใจของเราดูแลใจของเราฟังหัวใจของเรานะ ประคบประหงมใจของเราฝึกใจของเรานี่แหละญาติโยมนะ ส่วนนอกนั้นก็ไปตามหน้าที่ มีหน้าที่อย่างไรก็ทำไปอย่างนั้น ไม่ให้มันเกิดความคับข้องขัดข้อง นะแล้วก็ขัดเคือง <laughs> ไม่คับข้องไม่ขุ่นข้องไม่คับข้องไม่ขุ่นเคือง ก็ต้องฝึกนะฝนอบรมใจของเรา นะ สม่ำเสมอ นะพระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ว่าจิตตังทันตังสุขขังวหัง จิตที่ได้รับการฝึกฝนอบรมบ่มเพาะมาดีแล้วเนี่ย ย่อมจะนำความสุขมาให้แก่เรา นะ ลูกรันจังรักในหลวงอ้าวสาธุเจ้าค่ะนะ ก็มากดไลค์กดแชร์ เผยแผ่ธรรมยามค่ำ คงใช้เวลาสักเล็กน้อยนะประมาณ20นะ30 นาที 2 ทุ่มถึง 2 ทุ่มครึ่ง ก่อนที่โยมจะได้สวดมนต์ไหว้พระกันอีกสัก30 นาทีแล้วก็นอนนะ ทำให้ได้ทุกวันลูกนิชนันเสือเกิดจากป่าเศร้า ลูกวราพรวิรัญจัก นี่ก็มาแล้วเอา เข้ามาทักทายกันเอาวันนี้ก็บอกว่าทำใจให้เหมือน สามเหมือน จงทำใจของเราให้ได้สามเหมือน <laughs> ทำใจให้เหมือนอะไรบ้างสามเหมือนเนี่ยนะ ประการที่หนึ่งก็คือจงทำใจของเราให้เหมือนแผ่นดิน ประการที่สองจงทำใจของเราให้เหมือนน้ำ <laughs> ประการที่สามนั้นจงทำใจของเราให้เหมือนผ้าเช็ดเท้า เดี๋ยว เราจงทำใจของเราอย่างนี้ ให้เหมือนสามเหมือนเนี่ย จะไปเหนือไปใต้ไปซ้ายไปขวาไปข้างหน้าข้างหลัง ไปพบปะผู้คนสารพัดนะ <laughs> ทั้งคนดีคนไม่ดีคนร่ำคนรวยคนยากคนจน แต่ถ้าหากว่าเราทำใจของเราให้เหมือนได้สามเหมือนนี้ญาติโยม เราจะมีความสุขได้ในทุกสถานการณ์ ทุกพื้นที่ทุกอนู แล้วก็จะติดสอยห้อยตามตัวตนของเราไป <laughs> ใจที่ผ่องใสย่อมไปสู่สุคตินะดังที่หลวงพ่อเคยบอกไว้ว่า จิตเตสังกิริเถ สุคติปาติกังขา เมื่อจิตของเราไม่เศร้าหมองแล้วสุคติก็เป็นที่หวัง ถ้าหากว่าจิตของเรามันเศร้าหมองก็เป็นทุกข์ ท่านจึงกล่าวเข้าไว้ว่า จิตเตสังกิริเถทุกขติปาติกังขา <laughs> จิตใจเศร้าหมองจิตใจเป็นบาปเป็นอกุศลเนี่ยมันมีแต่ทุกข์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 นะ <laughs> ฉะนั้นก็ต้องหมั่นฝึกฝนอบรมบ่มเพาะจิตของเราสม่ำเสมอนะ มาว่ากัน ทำใจให้เหมือนแผ่นดิน แผ่นดินเป็นที่อยู่ที่อาศัย ของสรรพสิ่งในโลกนี้ ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นอะไรก็ตาม อาศัยผืนแผ่นดินอยู่ ไม่ว่าใครจะทำอย่างไรจะทับจะถมจะขุดจะเจาะ นะหรือจะทิ้งสิ่งของปฏิกูลหรือของหอมหรืออะไรต่างๆแผ่นดิน ก็ไม่เคยบ่นไม่เคยว่า แผ่นดินไม่เคยโต้ตอบ แผ่นดินไม่เคยทำร้าย ใครต่อใครญาติโยม ใครจะขุดใครจะเจาะใครจะ ถมน้ำลายขายน้ำหมาก ของปฏิกูลต่างๆถ่ายเข้าไปลงไปแผ่นดินก็ยังเฉย นะแผ่นดิน แม้จะรับรู้ แต่ก็ไม่โต้ตอบ ไม่ด่าไม่ว่าไม่แช่ง ใครต่อใครทั้งนั้น นะ คนดีก็อยู่ได้คนชั่วก็อยู่ได้คนรวยก็อยู่ได้คนจนก็อยู่ได้ คนมีอำนาจหรือไม่มีอำนาจอยู่บนพื้นแผ่นดินนี้ได้ ใจที่เหมือนแผ่นดินก็คือมีใจที่กว้างขวาง ไม่มีใจที่คับแคบ ขัดข้องขุ่นเคืองโยม จะมาอย่างไรก็ตามแผ่นดินรับได้หมด ใจของเราก็เหมือนกัน ถ้าเราฝึกฝนอบรมใจของเราให้เหมือนแผ่นดินอะไรมันจะเข้ามา กระทบใจของเราดีก็ตามชั่วก็ตามผิดก็ตามทุกข์ก็ตามสิ่งโน้นสิ่งนี้สะอาดสกปรก เรารับรู้ และเราก็สามารถทำใจให้ยอมรับกับสิ่งเหล่านั้นได้ เห็นสัจจะเห็นความจริง ญาติโยม นี่คือทำใจให้เหมือนแผ่นดิน สบาย โอ้ถ้าหากว่า ใครมาทำอะไร ให้แล้วโกรธเคืองเครียดแค้นอาฆาตพยาบาทต้องจองล้างจองผลาญจองเวรจองกรรมต้องตอบโต้ วันวันหนึ่งคงไม่ได้พักได้ผ่อนนะโยมนะ เพราะแผ่นดินเนี่ยโอ้รับทุกเรื่องนะ นั้นใจของเราก็เหมือนกันฝึกฝนให้เหมือนแผ่นดิน ยอมรับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้น รู้แล้วก็เข้าใจ นะ นี่คือทำใจให้เหมือนแผ่นดิน ประการที่สอง ทำใจให้เหมือนน้ำ น้ำนี้เป็นของสะอาดโยม น้ำเป็นของสะอาด แม้ว่าเป็นน้ำที่สกปรกกันออกมาแล้วก็ยังเป็นน้ำที่สะอาด เหมือนน้ำประปานั่นนะโยมดึงมาจากแม่น้ำลำคลอง น้ำดำน้ำ ไม่สะอาดเลยมากลั่นมากรองก็กลายเป็นน้ำสะอาด ดื่มได้กินได้ใช้ได้อาบได้ชำระล้างสิ่งสกปรก ทุกสิ่งทุกอย่างได้ทั้งหมดญาติโยม และน้ำก็ไม่เคยบ่นด่าว่าใครที่จะไปทิ้งของปฏิกูลลงใส่น้ำใครจะไปทำอะไรก็ช่างเถอะน้ำก็ไม่บ่นไม่ว่า ไม่ทำร้ายไม่ทำลายผู้คนทั้งหลายญาติโยม โยมอาจจะคิดว่าไม่จริงหรอกพ่อฝนตกลงมาเนี่ยโหท่วมจะไม่มีแล้ว แต่โดยธรรมชาติเขาไม่ไปทำอะไรใครหรอกญาติโยมก็เป็นไปตามธรรมชาติ นั้นน้ำมีลักษณะที่ใสสะอาด ไม่แปดเปื้อน สามารถชำระล้างสิ่งสกปรกทั้งหลายทั้งปวงได้ใจของเราก็เหมือนกันถ้าเป็นใจที่สะอาดแล้ว แม้จะมีสิ่งสกปรก นะมาเปื้อน ใจก็สามารถชำระได้ชำระอะไร ชนะความชอบความชังชนะความโกรธชนะความอาฆาตพยาบาทชนะอคติต่างๆทั้งหลายทั้งปวงคือชำระล้างสิ่งเหล่านั้นที่เรียกว่าเป็นปฏิกูลเป็นของสกปรกก็คือกิเลส ตัณหาภายในใจของเรา นะ ไม่ไปต่อล้อต่อเถียงใครไม่ไปว่าใคร นี่ทำใจให้ชุ่มเย็นเหมือนน้ำใสสะอาดเหมือนน้ำ สามารถชำระล้างความสกปรกทั้งหลายทั้งปวงได้เนี่ยโยม เราก็ทำใจของเราอย่างนั้นนะ และก็ คุณโยมพี่วันเหรอบุญยกรกรยวิทย์นำ อะไรมาถวาย นำฟ้ามาถวายเอาโมทนาบุญด้วย และคุณโยมอาจารย์สุรจิต นำมะนาวมาถวายเอาโมทนาบุญ ลูกดวงเดือนมีอัดมั่นนะอ้าว สองละทำใจของเราให้เหมือนน้ำ อประการสุดท้าย ทำใจของเราให้เหมือนผ้าเช็ดเท้า ญาติโยม ผ้าเช็ดเท้าสามารถชำระ เป็นที่เช็ดเท้าให้สะอาดสะอ้าน ได้ชั้นใด ใจที่ได้รับการฝึกฝนดีแล้วก็ย่อมจะชำระกิเลส ให้ใจของเราได้สะอาดสะอ้านชั้นนั้น ไม่ว่าเรื่องอะไรมาก็ตามใครเอามาเหยียบมาย่ำ มาขยี้ <laughs> มากระทืบกระทืบนะ ใจที่ถูกกระทำอย่างนี้ ก็เหมือนผ้าเช็ดเท้าเขาเหยียบย่ำทุกวัน ผ้าเช็ดเท้าก็ไม่เคยบ่นไม่เคยโกรธไม่เคยเกลียดญาติโยม จะมาซ้ำมาเติมบางทีบางครั้งโยนทิ้ง หมูหมากาไก่คาบไปกัดมั่งอะไรบ้าง ผ้าเช็ดเท้าก็ยังเฉยอยู่ <laughs> ฉันใดก็ฉันนั้นแหละญาติโยมนะ เราก็ฝึกใจของเราเหมือนผ้าเช็ดเท้า ไม่สะทกสะท้านแม้ใครจะไปเหยียบขี้หมูขี้หมาขี้วัวขี้ควายมา มันจะสกปรกเปื้อนมาจากไหนไม่เคยบ่น ไม่เคยเลือกว่าเท้าสะอาดท่านถึงจะให้เช็ดนะเท้าสกปรกไม่เอานะไม่รับ ก็ไม่เคยบอกไม่เคยบ่น ยอมรับได้กับทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นนะ นี่ <coughs> คุณโยมรุ่งคำเทือนคุณโยม สมศรีเอาแล้วก็คุณโยมสมบูรณ์จันทรนะโยม ทำใจของเราให้เหมือนให้ได้สามเหมือนนี้ แล้วเราจะมีความสุขโยม นะ เราจะมีความสุข ความทุกข์จะหมดไป ถูกชำระล้างไปถูกปลดถูกเปลื้องออกไปถ้าเราทำใจของเราให้เหมือน แผ่นดิน ให้เหมือนน้ำและก็ให้เหมือนผ้าเช็ดเท้า นะ อ้าวลองดูสิอย่างที่หลวงพ่อว่าเนี่ย มันจะจริงอย่างนั้นหรือเปล่าเว้ยนะหลวงพ่อก็ไปบอกไม่ได้หรอกว่าจะทำได้หรือไม่ได้จะถึงหรือไม่ถึงจะเห็นสัจธรรมหรือไม่อย่างไร ก็ไม่สามารถที่จะบอกได้ ก็อยู่ที่ตัวของเรานั่นแหละ <laughs> ว่าจะทำได้หรือไม่ได้ ถ้าเราบอกว่าโอ้ยใครจะไปทำได้แล้วหลวงพ่อ มันทำยาก พูดได้แต่ทำยาก พูดง่ายทำยาก ไม่ใช่เหมือนปอกกล้วยเข้าปาก <coughs> นะ ปอกกล้วยนี่ถ้าปอกไม่เป็นนะก็ยากเหมือนกันนะ <laughs> ดีไม่ดีไม่ได้กิน <coughs> อ้าวคุณโยมจุฑามาศผ้าไทย เมื่อกี้ก็ไปฟังเทศมหาชาติที่ FM 102 มา อ้าวโมทนาบุญด้วยนี้คุณโยมอะไรเอ่ย วรันทร คุณโยมวรันทร กิ่งแก้ว คุณโยมวรันทรกิ่งแก้วเนาะอ่านไม่ผิดนะ อ้าวโมทนาบุญด้วยที่มาติดตามรับฟังคุณโยมอารีรัตน์นะภูลพิพัฒน์คุณโยมจุฑามาศ นมัสการสาธุสาธุอ้าวโมทนาบุญจ้ะอ้าว แป๊บเดียวเหลือเวลาอีก 3 นาทีก็จะ 20:30 น.แล้ว นะ หลวงพ่อบอกพวกเราเมื่อตะกี้ว่าวันเวลามันล่วงไป ชั้นแห่งวัยของเราก็ละลำดับไปฉะนั้นนะ ลูกหมูอ้วนปากร้ายแต่ใจดีนางสาวจอมป่วน <laughs> โมทนาบุญด้วยคุณแม่ คุณแม่ เชื้อเป็นยังไงบ้างสบายดีนะ โควิดนี่ไม่ได้ไปไหนมาไหนเลยเนาะไม่ได้ไปมาหาสู่กันเอ้าฝากด้วยแล้วกัน ฝากความคิดถึงไปหาคุณโยมแม่เชื้อ <laughs> บ้านเกาะวัดกลางของเรานี้ เอ้ามีสิ่งหนึ่งประการใดก็ยังไรก็อย่าลืมนะ ทำใจของเราให้เหมือนให้ได้สามเหมือน หนึ่งเหมือนแผ่นดินจงทำใจให้เหมือนแผ่นดิน สองจงทำใจให้เหมือนน้ำเป็นที่กว้างใหญ่ไพศาลเป็นที่อาศัยของหมู่สรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงได้ดื่มได้กินได้ใช้ และสุดท้ายก็ทำใจให้เหมือนผ้าเช็ดเท้า ทำได้ทั้งหมดนี้แล้วเรียกว่าจิตของเราได้รับการฝึกฝนอบรมบ่มเพาะดีแล้ว ย่อมจะได้นำความสุขมาให้แก่เราทุกเมื่อเชื่อวัน ไม่เชื่อก็ลองทำดูนะ ไม่เชื่อก็ต้องลองทำดู เขาบอกว่าคนเราเนี่ย จะทำสิ่งหนึ่งประการใดก็ตาม ไปได้ยินได้ฟังแม่สบายดีค่ะขอบพระคุณ ลูกหมูอ้วน คุณโยมมนชิตา เอาสาธุนะจ๊ะได้ทำบุญมาด้วยอนุโมทนา และญาติโยมที่ได้ร่วมโอนปัจจัยเข้ามาก็ขอโมทนาบุญด้วยนะกับศรัทธาพ่อศรัทธาแม่ ทุกคนที่ร่วมบุญเทศมหาชาติก็ดีร่วมบุญค่าน้ำค่าไฟและก็ ร่วมบุญซื้อแคปซูลมาผลิตยาฟ้าทลายโจร อ้าวตอนนี้เนี่ย <coughs> จังหวัดอุตรดิตถ์ของเราก็มีคลัสเตอร์ในหลายๆพื้นที่ด้วยกัน ก็เห็นว่าที่ทำที่ สำนักงานทะเบียน อำเภอเมืองก็หยุดบริการ5วันนะเพราะมีผู้ติดเชื้อนะ อ้าวอันนี้ลูกปล่อยวางว่างเปล่าลูกดงทองจากกรุงเทพมหานครสาธุนะ โมทนาบุญนะจ๊ะกับทุกๆคนเลย หมดเวลาแล้ว <laughs> หมดเวลาเวลาหมด เวลาต้องไปต่อ <coughs> เราก็เหมือนกันต้องไปต่อนะ <laughs> ไปพบนู้นพบนี้ก็ว่ากันไป อย่าลืมนะ อาบน้ำอาบท่ากันเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก่อนจะหลับก่อนจะนอน สวดมนต์ไหว้พระแผ่เมตตาจิตก่อนนะนั่งสมาธิ5 นาที 10 นาที ก็ทำไป อย่าขี้เกียจขี้ค้าน ไม่รู้ว่าเราจะตายเมื่อไหร่ โบราณเขาบอกว่าความตายเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอน แต่ความตายนั่นแหละแน่นอน เป็นสิ่งไม่แน่นอนก็หมายความว่าจะตายเมื่อไหร่ยังไม่รู้แต่มันตายแน่ๆแหละนะ <laughs> เราก็อย่าได้ประมาทนะพระพุทธเจ้าตรัสว่าความประมาทเป็นหนทางแห่งความตาย ความไม่ประมาทนั่นแหละ จะเป็นผู้ไม่ตาย นะ ถ้าเราไม่ประมาทแล้วเราจะไม่ตายจากบุญจากกุศลเราจะไม่ตายจากคุณงามความดี แต่ตายจากร่างกายเนี่ย มันตายแท้นะ แต่จะตายจากหน้าที่ตายจากศีลจากธรรมนั้นเนี่ย เราจะไม่ตายจิตของเราจะผ่องใสเบิกบาน อ้าวนี่ก็คุณโยมพี่ทองคำอินนุ่มจากชัยนาทเจริญพรนะจ๊ะ ฝนตกเยอะหรือเปล่าแถวนู้น ก็จะมีบ้างเนาะ ก็คงจะ วันนี้ก็อบอ้าวทั้งวันวันนี้ไป ธุดงค์มา <laughs> ไปธุดงค์ในป่า เมื่อวานก็ไปมาวันหนึ่ง กลับมาปวดแข้งปวดขาเชียวนะ นี่มันต้องไปบ่อยๆ <laughs> คุณโยมประมวลพัชรินโมทนานะ วันนี้ก็คงจะใช้เวลา เพียงเท่านี้นะอย่าลืมนะทำใจของเราให้เหมือนแผ่นดิน ทำใจของเราให้เหมือนน้ำทำใจของเราให้เหมือนผ้าเช็ดเท้า ทำได้แล้วเราจะพบความสุขนะจ๊ะลูกสุภจิราวงศ์พวนเอาสาธุ บุญรักษาเอาหายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆสัก9 ครั้งนะโยมนะ9 ครั้ง หายใจเข้าพูด หายใจออกโท พูด โท พูด โท พุทโธ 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 จิตใจเบิกบานผ่องใส ตั้งใจ กรวดน้ำแผ่เมตตานะจ๊ะ อิทังโน ญาตินังโหตุ สุขิตาโหนตุ ญาตโย ขอเดชะ ตั้งจิตอุทิศผล บุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาล ถึงคุณบิดามารดา ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ ปู่ย่าตายาย ญาติสนิทมิตรสหาย ทั้งคนเคยร่วมงานการทั้งหลาย คนเคยรักเคยชัง แต่ครั้งไหน ขอให้มีส่วนได้ ในกุศล ผลของฉัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัน ขอให้ท่าน ได้กุศล ผลบุญนี้เถิด ข้าพเจ้า ขอตั้งจิตอธิษฐาน ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศล ที่ได้บำเพ็ญเพียรมาแล้วตั้งแต่เล็กแต่น้อย ตั้งแต่ร้อยชาติพันชาติ จงเป็นพลวะปัจจัย เป็นนิสัยหนุนนำตามส่ง ให้ข้าพเจ้า เกิดสติปัญญาญาณเฉลียวฉลาดอาถรรพ์ อันชื่อว่า ความยากจน เข็นใจไร้ทรัพย์ อับปัญญา จะได้บังเกิดมีแก่ข้าพระเจ้า ขอให้ข้าพระเจ้า จงได้ฐานะอันประเสริฐ กล่าวคือมนุษย์สมบัติ ทรัพย์สมบัติ สวรรค์สมบัติ พระนิพพานสมบัติ มีคลังมหาสมบัติ จักรพรรดิ ตักใช้ไม่พร่อง ขอให้ได้เกิดเป็นมหาเศรษฐี ผู้ใจบุญ ช่วยค้ำจุนพระพุทธศาสนา ทุกภพทุกชาติตราบเท่า เข้าสู่พระนิพพาน ด้วยเทอญสาธุ โมทนาบุญนะกับญาติโยมทุกคนทุกท่าน ที่ได้ติดตาม รับฟังรับชมกัน เอาวันศุกร์ที่ 24 ประกาศข่าวประชาสัมพันธ์ใครจะไปร่วมบุญในการ ปลูกต้นไม้ ถวายเป็นพระราชกุศลถวายเป็นพุทธบูชาที่สวนป่า ชุมชนบ้านในสาง ในวัน ศุกร์ที่ 24 เวลา 9:39 น.นะโยมนะ ไปพร้อมกันที่ตลาดพ่อทองดีนะสี่แยกบ้านชำบอด ก็ไปร่วมกันได้นะใครจะมีความประสงค์ วันนี้ก็ขออนุโมทนาสาธุ ให้โชคดีทุกคนทุกท่านคุณโยมขวัญจิตพุทธมาลาลูกบุญเตือนทองพืชโมทนาบุญนะ กับทุกคนเลยทีเดียวสาธุ